แหลมพรหมเทพครับผมภูเก็ต ไปพี่น้อง ขึ้นไปข้างบนกันครับ พาพี่น้อง FC ช่องเสี่ยโอ๋ ดั้มซิ่งพาเลาะมื้อนี้มาไกลแน่พี่น้อง
ใส่นี้ไหม เทน้ำใส่ไหม
FC นะครับ มาชมตะวันตกดินที่แหลมพรหมเทพ จังหวัดภูเก็ตพี่น้อง เว้นว่างจากงานรถดำรถแมคโครพี่น้อง พาพี่น้อง FC ครับมาข้างบนครับ ดูพระอาทิตย์ตกดินที่แหลมพรหมเทพกันครับ วันนี้ พระอาทิตย์ตกเวลา 18:46 นาที เนาะ อาจจะรับขอบทะเลได้พี่น้อง ในวิว บรรยากาศด้านล่างครับ ไปพี่น้อง พระอาทิตย์ครับ นี่คือแหลมพรหมเทพพี่น้อง นะครับเจ๊คนสวยครับเหมือนเดิมครับปริญญาพาลุย จุดสูงสุด ของยอดภูเก็ต จุดที่พระอาทิตย์ ลงช้าสุด ของประเทศไทยครับคือแหลมพรหมเทพพี่น้อง ใกล้แล้วครับ สวยงามครับแหลมพรหมเทพ บรรยากาศรอบๆ มีกังหันลมผมด้วยพี่น้อง วิวสวยมากครับ นี่ก็สวยครับ นี่ครับพี่น้อง บรรยากาศแหลมพรหมเทพพี่น้อง จังหวัดภูเก็ต มาไกลแน่จักหน่อยพี่น้อง เอาเฟรมจักหน่อยพี่น้องถ่ายรูป เดี๋ยวว่าผมขึ้นไปบุ้งปุ่น เจนชัดไปพี่น้องไปตามไปพี่น้อง ไปข้างบนไปข้างบนไปข้างบน เคยพามาแล้วเนาะเจ้าของจำบริสุทธิ์ โอ้ยกี่ขี่รถขึ้นมาเลย แมน แมนเนี่ยมีทางรถขึ้นมาได้ นักร้องของเราครับ
จะไปพบใคร
มาให้น้องให้นุ่งแน่
ไป
ไป ถ่ายรูปให้
ถ่ายรูปไปนะ
One two ขอบคุณครับ <laughs> พี่น้อง ความสุขเล็กๆน้อยๆครับระหว่างทริป ภูเก็ตกับทีมงานเสี่ยโอ๋ ดั้มซิ่งพาเลาะ ไมโม่จากออมสินพี่น้อง One two three โอเค พี่น้อง ถึงที่แหลมพรหมเทพครับแหลมพรหมเทพใกล้เลยพี่น้องใกล้เลย
เห็นตะวันตกดินแล้ว
ใกล้เลยดิ 18:46 นาที
อุ้ยงามเนาะ
ไปคุณได้เบิ้งอยู่บน นี่บรรยากาศครับ ต้นปาล์มหรือต้นตัน
ต้นปาล์ม
ต้นตันมันเจ้
ปาล์ม
ปาล์มครับ ใกล้แล้วพี่น้องใกล้ถึงเวลาแล้วครับ
ออกแล้ว
พระอาทิตย์ใกล้จะตก รับน้ำทะเลแล้วเด้อพี่น้อง ที่แหลมพรหมเทพ นักท่องเที่ยวเยอะมากครับ ไม่ว่าไทยแขกจีนฝรั่งครับเต็มไปหมดเลย บรรยากาศดีมากครับ บรรยากาศดีมากเลย มุมนี้อาจจะไม่สวยเท่าไหร่ครับเราหาทำเลไหมครับพี่น้อง บรรยากาศ ดีอีพี่น้องเย็นลมเย็นช่วยมา แหลมพรหมเทพแหลมพรหมเทพ แขกเราเยอะมากครับนักท่องเที่ยว วันนี้บรรยากาศดีช่องเสี่ยโอ๋ ดั้มซิ่งพาเลาะ หาบรรยากาศ พาพี่น้องมาชมบรรยากาศนะครับที่แหลมพรหมเทพจังหวัดภูเก็ต โอ้แห้งหมดเลยเด้อพี่น้องเด้อไอเพิ่น ก็ค่อยๆครับ ใกล้แล้วพี่น้อง ใกล้จะลับขอบทะเลแล้วครับ ไม่ใช่ลับขอบฟ้าได้พี่น้อง ใกล้ไป ใกล้ลับขอบไป มื้อนี้อากาศดีครับพี่น้อง ถือเป็นโชคดีครับของทีมงานเสี่ยโอ๋ ดั้มซิ่งพาเลาะครับ บรรยากาศดีมากเลยพี่น้อง ท้องฟ้าโปร่ง พระอาทิตย์กำลังจะลับขอบทะเลนะ บ้า พระอาทิตย์กำลังจะลับขอบทะเลครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องเสี่ยโอ๋ ดั้มซิ่งพาเลาะด้วยเด้อพี่น้องเด้อ กับบรรยากาศ พระอาทิตย์ตกที่แหลมพรหมเทพ อีกไม่กี่อึดใจพี่น้อง พระอาทิตย์ก็จะลับขอบทะเลกันแล้ว พาพี่น้อง FC มาดูความสวยความงาม ยังนู่นนะ ยังไม่ลงเลย 18:46 นาที เวลาของเขา พี่น้อง เอา สำหรับคลิปนี้ฝากไปกับทริปเที่ยวแหลมพรหมเทพพี่น้อง จังหวัดภูเก็ตเด้อ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนครับผม ไปแล้วครับ สวัสดีครับ